แต่ว่าต่างประเทศอะ work life balance มันก็ดีต้องเสียภาษีเองก็คือเยอะมาก ก็คืองานแรกที่แอคทำอะมันเป็นเหมือน under company ใช่ไหมก็เขาก็จะตัดไปจากเงินเดือนทุกเดือน แต่ว่างานที่สองอะมันเป็นเหมือนเราจดทะเบียนเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรจดทะเบียนเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็ไปเป็น consultant ให้บริษัทหนึ่งก็เลยต้องเสียภาษีเองก็คือเยอะมากแพงมาก เราก็ต้องเสียแบบภาษีทุก สาม เดือนอะไรเงี้ยส่งให้รัฐดูแล้วก็ทำ report ส่งไป แต่ที่ไทยมันจะเสียเป็นปีใช่ไหมที่นู่นก็ทุก สาม เดือนแอคก็ต้องส่งให้เขาดูว่าแบบเออเราจะจ่ายอันนี้นะ มันก็ยากแต่ของแอคอะมันเป็นเล็กๆ เหมือนแอคจดทะเบียนขึ้นมาว่าตัวเองอะมีมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านนี้ แล้วก็มีบริษัทอะจ้างเราไปเป็นแบบที่ปรึกษา มันก็เลยมีเหมือนมีแค่เราคนเดียวในบริษัทไม่มีใครอย่างเงี้ยแต่คือถามว่ายากไหมมันก็ต้องเป็นขั้นเป็นตอนเนาะอย่างที่ไทยอะมันก็จะมีแบบว่าอาจจะไม่ต้องไปจดทะเบียนอะไรให้มันวุ่นวาย แต่ที่นู่นอะก็คือทุกอย่างต้องขึ้นกับกฎหมายหมด ต้อง regis หมดใช่ต้องไปแบบจดทะเบียนไปสมัคร แล้วก็ส่งรายละเอียดทุกอย่างให้เขาหมดเลยใช่ ไม่ได้ต้องจดทะเบียน เพราะว่าถ้าสมมติแบบมีเงินเข้าแล้วรัฐจับได้อย่างเงี้ยโดนปรับก็คือเยอะมากค่าปรับ เวลาเราจะทำธุรกิจอะไรแบบเนี้ยก็คือต้องจดรายละเอียดให้เขาหมดเลย คือมันมันก็ไม่ได้ดีกว่าทุกคนมันไม่ได้สวยงามขนาดนั้น แต่ว่าต่างประเทศอะ work life balance มันก็ดี แต่คือค่าครองชีพอะไรมันก็สูง ก็แลกกับเงินเดือนที่เราได้มาสูง มันไม่ได้ว่าเราจะเหลือเก็บแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนเนาะอืมมันก็มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียหลายอย่าง ต้องลองชั่งดูว่าแบบชอบแบบไหน